สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ประจำรายวิชานะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ พวกเรานะครับมาจากกลุ่มโครงการ
สัตวศาสตร์อาสาพัฒนาโรงเรือน
สัตวศาสตร์อาสาพัฒนาโรงเรือน โดยสมาชิกของเรานะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ สวัสดีครับกับผมนายตนมาสำโรงนะครับ ชื่อเล่นชื่อโจครับผม
สวัสดีครับ ผมนายเกิดไกรไผ่ล้อมชื่อเล่นชื่อดิวนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันสุดาศรีโยธาชื่อเล่นว่าแพนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิตยาภาสุวรรณไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินภาทิพันพงศ์ชื่อเล่นชื่อส้มโอนะคะ
ครับสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการนะครับ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงนภาพรหมเกียรติครับ
ซึ่งซึ่งโครงการของพวกเรานะคะจัดทำอยู่ที่ฟาร์มมหาวิทยาลัย Mahasarakham เขตพื้นที่นาสีนวลค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้โรงเรียนมีสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
ไปเล ย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการดำเนินงานของโครงการจิตอาสาพัฒนาโรงเรือนนะครับ ในรายวิชาของโครงการจิตสาธารณะนะครับ ของกลุ่มพวกเรานะครับ ก็ขออาจบการดำเนินโครงการไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าโครงการของพวกเรานะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับอ่าฟาร์มมหาวิทยาลัย Mahasarakham และผู้ที่มาใช้พื้นที่นะครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอการทำโครงการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ